สวัสดีครับ วันอังคารที่ 19 สิงหาคม 68 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็ไม่มีอะไรมากอยู่ที่ฉนวนกาซาฮามาสอิสราเอลที่อิสราเอลจะยึดครอง 100%นั้นจะประสบความสำเร็จแค่ไหน และจะยิ่งสร้างให้ตะวันออกกลางมีความขัดแย้งมากยิ่งขึ้น ชาวหมู่ตะวันออกกลางอ่าวเปอร์เซียคงไม่ยอมเนี่ยปัญหาหนักของอเมริกาต่อไปที่ เรื่องของโดนัลด์ทรัมป์จะต้องตัดสินใจโดยเฉพาะ ต่อกรกับไซออนิสต์อย่างไรเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของยุโรปนั้นยูเครนกับรัสเซียก็เป็นความคาดหวังของโดนัลด์ทรัมป์ที่พยายามเจรจากับชาติตะวันตกในเรื่องของยูเครนนั้นสงบศึกจะ สำเร็จอย่างไรนั้น และปูตินจะโอเคอย่างไร ฉนวนกาซาทั้งยูเครนที่จะอยู่ในความมั่นคงอย่างไร เพื่อจะลดบทบาทของอเมริกันลงไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่าย แต่เป็นผู้ขายอาวุธสงครามเป็นสร้างรายได้กลับเข้ามา นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Geographic Risk นะครับ เรามาดู Macro Outlook ดีกว่านะครับ เรื่องของ Tariff และ Reciprocal Tariff แน่นอนนะครับ เป็นปัญหาหนักมากสำหรับ ทั่วโลกนะครับ เพราะมีผลกระทบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเก็บ Reciprocal Tariff 15 ถึง 50%โดยเฉลี่ยนั้น มีผลกระทบโดยตรงกับภาวะเศรษฐกิจ macro เรียบร้อยแล้วครับ โดยเฉพาะอเมริกันรายได้ก็ตกไป 20%นะครับ บริษัทต่างๆ ฉะนั้นโดยภาพรวมของทั่วโลกนั้น เจอผลกระทบแน่นอนขั้นต่ำนั้น 10 ถึง 20% ขาดรายได้ไปฉะนั้น globalization ทั้งหมดในการ asset allocation ต้องตัดสินใจแล้วครับ แรกความรุ่งเรืองในการ portfolio นั้นจะเติบโตอย่างไร โดยเฉพาะปัญหาที่ก่อโดยของสหรัฐอเมริกาไม่มีทางเลี่ยงเลยครับสำหรับโดนัลด์ทรัมป์เขาหาเสียงมาเช่นนั้น แล้วเขาจะต้องสร้างปริมาณงานให้กับชาวรีพับลิกันที่จะเป็นผู้เลือกตัดสินใจเขาที่จะทำให้พรรคชนะการเลือกตั้งต่อไปในสมัยหน้าของประธานาธิบดีเช่นเดียวกัน นี่คือภาพมอนิเตอร์ในการลงทุนต้องตัดสินใจของ Fund Manager และ Private Wealth Private Fund ทั้งหลาย ฉะนั้นโดยสภาพรวมทั้งหมด globalization ชัดเจนแล้วครับ แข็งแกร่งคือกลุ่มของบิตคอยน์กับทองคำซึ่งจะทดแทนในสกุลดอลลาร์กับพันธบัตรของสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่มีใครมีความเชื่อมั่นจะ sell off ออกมามากยิ่งขึ้น และหันเข้าไปหาสู่สกุลทองคำที่ Central Bank ทั่วโลกเป็นผู้ดูดซับสภาพคล่องเข้าไปนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ส่วนบิตคอยน์นั้นก็เป็นสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์เขาปั่นขึ้นมาในภายใต้เขาจะเอามาแทนสกุลดอลลาร์ อย่างที่เขาต้องการคือ stable coin ซึ่งออก Genius Act เช่นเดียวกันกฎหมาย ทุก ที่จะมีออกบิตคอยน์ออกมา จะต้องมีสกุลดอลลาร์กับทองคำ ในเรื่องของเขาไม่ได้สนใจกับเขาใช้ short term bond ดอลลาร์กับ short term bond มาเป็นตัวค้ำขณะที่กลุ่มบิตทั้งหมดจะใช้ ทองคำในการค้ำประกันในการ trading นี่คือ macro outlook ทั้งหมดชั้น portfolio จากนี้เป็นต้นไปทุกคนที่กำลัง consolidate เพราะตลาดหุ้นรายลี่มาตลอดแล้วครับ อยู่ที่ earning result ในสิ้นไตรมาสที่ 3 ที่จะเกิดขึ้นในประกาศผลในไตรมาสที่ 4 ในอนาคต เพราะขณะนี้กำลังประกาศคือไตรมาสที่ 2 ออกมาดีขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มอะไรครับ แน่นอนครับ chip supply chain ธุรกิจ AI แล้วก็อุตสาหกรรม EV ซึ่งกำลังแข่งขันกันสูงมากยิ่งขึ้น และเม็ดเงินลงทุนมากมายมหาศาล เหมือนกับรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ไปควบคุม Intel ประกาศออกมาแล้วนะครับ รัฐบาลเข้าไปถือครอง 10%คล้ายๆกับตลาดหุ้นไทยนะครับ ที่กระทรวงการคลังเข้าไปถือหุ้นในของการบินไทยและปตท ก็รัฐบาลถือไป 4-50%เช่นเดียวกันฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์เป็นรัฐบาลแรกที่กระโดดเข้าไปถือ Intel และมี SoftBank เพิ่มการลงทุนใน Intel 2,000 ล้านเหรียญ แล้วจะขาย Intel ให้กับของ Samsung กับ TSMC เข้ามาร่วมด้วย เพราะเขาไม่พอใจนโยบายของ CEO ของ Intel ที่ขายชิปต่างๆ ให้กับจีน ฉะนั้นเงื่อนไขของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ของแอดมินของทำเนียบขาว ทุกคนต้องแบ่งผลประโยชน์ 15%ของกำไรทั้งหมดอย่างที่ NVIDIA กับ AMD เสนอให้ และทุกคนอยากได้เพื่อจะขายชิปไปให้กับประเทศจีนนั้น เป็นข้อตกลงแลกเปลี่ยนกับสินแร่ rare earth นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ ฉันเห็นชัดเจนนะครับ การต่อรองกับจีนนั้นยากมาก อีก 9 เดือนคือสิ้นสุดต้นเดือน พฤศจิกายนนั้น จะมีความ deal done ได้หรือไม่สำหรับข้อตกลงทางการค้าสินแร่ rare earth แลกกับ tariff นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 30%ขณะที่เกตอินเดีย 50 บราซิล 50 ผลกระทบทางตรงของเศรษฐกิจโลกอยู่ตรงนี้เท่านั้นแหละครับ Reciprocal Tariff ฉะนั้น Asset Allocation ตัดสินใจการลงทุนนะครับขณะภาพรวมทั้งหมดกำลัง consolidate นะครับ เหมือนกับตลาดหุ้นไทยตัวนี้แหละครับ อยู่ที่การเมืองที่ศาลจะตัดสิน ซึ่ง แน่นอนของ โดนัลด์ทรัมป์ไม่เคยมีการตัดสินแต่สำหรับมาเทียบกับประเทศไทยนะครับ รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะต้องเจอข้อกฎหมายของศาลรัฐธรรมนูญและวันที่ 21 สิงหาคมนี้วันพฤหัสที่แพทองธารต้องไปให้การที่ศาลก่อนที่ศาลจะตัดสินในวันที่ 29 สิงหาคมในวันศุกร์หน้า ขณะที่ ของอดีตนายกทักษิณนะครับ 22 นี้เรื่องของม.112 แต่วันที่ 9 กันยาจะเรื่องของ การป่วยจริงป่วยทิพย์ของคุณทักษิณ ในการตัดสินใจชั้น 14 นะครับ ซึ่งโอกาสนั้นรอดยากสำหรับ เฉพาะการป่วยนะครับวันชั้น 14 มีติดคุกแม้แต่วันเดียวหรือไม่ศาลจะตัดสินในวันที่ 9 กันยา นี่คือเกาะกระแสในเรื่องของเขาในเรื่องของทางการเมืองมีผลกระทบกับการลงทุนนั้น แต่ก็เป็นจังหวะเลือกลงทุนให้ดีนะครับ โดยเฉพาะเป็นการ consolidate เพราะหุ้นขึ้นมาถึง 240 จุด 250 จุดคือ 15%ที่เงิน fund flow ไหลเข้ามาในประเทศไทย พร้อมๆกับอินโดนีเซีย 16%และ ของเวียดนาม 18%เราก็ไม่ได้ด้อยกว่านะครับ และจะเป็นทะลุทะลวงต่อไปในต้นปีหน้าหรือสิ้นปี คือในไตรมาสที่ 4 นี้จะเห็นชัดเจนหุ้นจะไปทดสอบที่ 1,300 ถึง 1,350 จุด โดยเฉพาะกลุ่มที่ถูก cover short ลงมาเยอะมากนะครับ ต้อง cover short position และ share buyback ก็คือกลุ่มแบงก์กลุ่มชิป supply chain กลุ่ม AI Semiconductor แล้วก็กลุ่มของอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ที่จะเติบโตแกร่งตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเลือกภาคส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม EV เพราะอย่าลืมนะครับอาเซียนโดยสิงคโปร์ลอเรนวองเขาจะ contract กับจีน โดยเฉพาะธุรกิจอะไรครับก็คือชิป AI Green Energy แล้วก็อุตสาหกรรม EV ทั้งหมด นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งได้ผลประโยชน์ก็คือกลุ่ม Banking เช่นเดียวกัน ฉะนั้น Consolidate เลือกตัดสินใจ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของตลาดหุ้นไทย เทียบกับตลาดหุ้น Emerging ที่กำลังเติบโตแกร่ง และกำลังถูก share buyback และปรับพอร์ตเป็น overweight ในอนาคตคือใน 12 เดือนข้างหน้า รวมทั้งประเทศไทยด้วย ตัดสินใจคือลงทุนนะครับ นี่คือสิ่งที่วิเคราะห์และแลกเปลี่ยนข้อมูลกันขอบคุณที่ติดตามผมกดไลค์กดแชร์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ